ความสุขไม่ได้มาจากการไม่มีปัญหา แต่มาจากการแก้ปัญหาที่มีความหมาย ความรู้ ความคิด อิสรภาพ กับจรัญ เอี่ยมชัย ยอดขายถล่มทลายมากกว่า แปด ล้านเล่มทั่วโลก โอ้โห นะครับ แสดงว่ามันน่าอ่านมากๆนะ ทั่วโลกเขาอ่านกันนะเนี่ย New York Times Bestseller ด้วยนะ เรามารู้จักหนังสือเล่มนี้กัน The Subtle Art of Not Giving a F C K นะครับ ผมไม่อยากอ่านเนี่ยนะครับ มันรู้สึกมันอ่านแล้วเหมือนมันเป็นคำหยาบยังไงไม่รู้ แต่ว่า มาร์คแมนสันนะครับ เขียนหนังสือเล่มนี้แบบ ตรงไปตรงมามากนะครับ แต่บอกตรงๆนะครับว่า ตรงจนเจ็บ เราจะดึงหลักคิดในหนังสือเล่มนี้ได้ยังไงบ้าง มาร์คแมนสันนะครับ บอกว่าชีวิตที่ดี ไม่ได้มาจากการไล่ตามแต่สิ่งดีๆ แต่เกิดจากการยอมรับสิ่งที่เลวร้าย และเรียนรู้จะอยู่กับมันให้ได้ คนส่วนใหญ่พยายามหนีความทุกข์และแสวงหาความสุขตลอดเวลา แต่ยิ่งทำแบบนั้นนะครับ จะยิ่งเหนื่อยนะ ยิ่งเปรียบเทียบ ยิ่งรู้สึกว่าชีวิตตัวเองไม่ดีพอ สาระสำคัญในแต่ละบทมีดังนี้นะ ยาวนิดนึงนะครับ แต่ว่าหนังสือดีมาก หนึ่ง อย่าพยายามจะบวกตลอดเวลา ชีวิตไม่ได้มีแต่เรื่องที่ดี ทุกคนย่อมมีปัญหา ปัญหาแต่ละคนย่อมแตกต่างกัน เขาเลือกปัญหาที่อยากรับมือมากกว่า ไม่พยายามหนีปัญหา ฉะนั้นความสุขไม่ได้มาจากการไม่มีปัญหา แต่มาจากการแก้ปัญหาที่มีความหมาย สอง เลือกสิ่งที่จะช่างแม่ง เราจะมีจำนวนเขาเรียกว่า เอฟ ซี เค นะครับ เรียกว่า จำกัด หมายถึงพลังชีวิตความสนใจและเวลา ฉะนั้นอย่าแจกให้ทุกเรื่อง เช่นอะไรบ้าง ความคิดเห็นคนอื่น ความสำเร็จของคนอื่น หรือคำด่าในโลกออนไลน์ ให้ใส่ใจสิ่งที่สอดคล้องกับคุณค่าและเป้าหมายของเราเท่านั้น สามบ้าง คุณไม่ได้พิเศษกว่าคนอื่น โลกสอนให้เราได้คิดว่าเราต้องโดดเด่น เราต้องพิเศษ ใช่ไหม เพราะนั่นคืออีโก้ ยอมรับความธรรมดาบ้าง เนี่ยแหละเขาเรียกว่าอิสระ เมื่อคุณไม่ต้องเป็นคนพิเศษ คุณจะเริ่มเป็นตัวเองอย่างแท้จริง ข้อสี่ ความรับผิดชอบไม่เท่ากับความผิด สิ่งที่เกิดขึ้น อาจจะไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่คุณต้องรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ การเติบโตเริ่มจากการรับผิดชอบชีวิต ไม่ใช่การโยนความผิดให้โลก ห้า ความไม่แน่นอนคือธรรมชาติ คนที่มั่นใจเกินไปมักคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่าง แต่คนฉลาดจริงนะครับ เขายอมรับว่าฉันไม่รู้ และฉันอาจจะผิดก็ได้ ความสงสัยมันคือจุดเริ่มต้นของการเติบโต หก นะครับ ความล้มเหลวคือเส้นทางสู่ความสำเร็จ คนยิ่งกลัวความล้มเหลวมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิ่งล้มเหลวมากขึ้นเท่านั้น นะครับไม่ต้องกลัวมันหรอกครับความสำเร็จเนี่ยมันคือผลลัพธ์ของการล้มเหลวซ้ำซ้ำซ้ำแล้วเรียนรู้มันเจ็ดนะครับความตุยทำให้ชีวิตมีความหมายพี่มาร์กเนี่ยเขาพูดแรงว่าถ้าไม่มีความตุย ทุกสิ่งก็จะไร้ค่า เมื่อเรารู้ว่าเรามีชีวิตจำกัดนะครับเราจะเลือกทำสิ่งที่สำคัญจริงๆ และกล้าใช้ชีวิตให้คุ้มสรุปแก่นหนังสือนะอย่าพยายามบวกตลอดเวลา บวกในที่นี้คือการคิดบวกนั่นแหละนะครับชีวิตมันต้องลบบ้าง ความสุขไม่ได้มาจากการไม่มีปัญหาแต่มาจากการแก้ปัญหาที่ดีช่างแม่งในสิ่งที่ไม่จำเป็นบ้างเพราะเรามีพลังชีวิตที่จำกัด ยอมรับความธรรมดาของตัวเองแล้วชีวิตจะเบาสบายขึ้นกล้าที่จะล้มเหลวเพราะทุกความล้มเหลวเนี่ยคือการฝึกให้แข็งแรงขึ้น ตระหนักถึงความตุยแล้วจะเข้าใจคุณค่าของการมีชีวิต มีข้อคิดเด็ดของเล่มนี้ด้วยนะอย่าเสียเวลาใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าคุณมีค่าแต่ใช้เวลาเพื่อพิสูจน์ตัวเองว่าคุณใช้ชีวิตคุ้มค่าพอแล้ว เล่มนี้เหมาะกับใครบ้าง ใครดูผมตอนนี้นะครับอาจจะเหมาะกับท่านก็ได้นะชีวิตติดปีกด้วยศิลปะแห่งการช่างแม่งเนี่ยแหละนะครับเหมาะกับทุกคนแบ่งออกเป็นคน หกประเภทหนึ่ง คนที่พยายามจะดีตลอดเวลาเหมือนทำดีแทบตุยแต่ก็ยังรู้สึกไม่พอเล่มนี้จะช่วยปลดล็อกว่าชีวิตดีไม่ได้มาจากการพยายามทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีแต่มาจากการเลือกให้ถูกสองคนที่กลัวผิดพลาด กลัวไม่สมบูรณ์แบบ พี่มาร์คเขาบอกว่าความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นครูเราจะเข้าใจว่าความผิดพลาดเนี่ยมันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ ถ้าท่านกล้ากล้าอะไรครับกล้าทำกล้าล้ม ท่านจะพัฒนาแบบก้าวกระโดดเลยล่ะ สาม คนที่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหนังสือเล่มนี้จะสอนว่า ชีวิตคนอื่นเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลย อย่าเสียเวลาเอาพลังชีวิตเราเนี่ยไปใส่ในสนามของคนอื่นเขา เพราะสนามที่ท่านเล่นเนี่ย มันคือสนามของตัวท่านเองอยากชนะ ก็เล่นสนามของตัวเองสิสี่คนที่แบกความหวังของโลกไว้เต็มพลังความหวังของโลกใครบ้างเป็นความหวังของท่าน พ่อแม่ เจ้านายเพื่อน หรือแม้แต่แฟนของท่าน มาร์กจะบอกให้ว่าให้เลือกให้ดีว่าจะแม่งกับเรื่องไหนอ่านเล่มนี้จะเข้าใจนะคำว่าแม่งนะฮะผมแค่พูดตามหนังสือนะครับผมไม่ได้พูดเองโดยไม่มีอะไรอ้างอิงนะครับไม่ใช่ทุกเรื่องที่ต้องใส่ใจและไม่ใช่ ทุกคนที่ทำให้พอใจ ห้า รู้สึกว่าชีวิตวุ่นวาย ไม่รู้จะโฟกัสอะไร เล่มนี้จะช่วยให้ท่านกลับมาโฟกัสสิ่งที่สำคัญจริงๆ และตัดสิ่งรบกวนในชีวิตให้เด็ดขาดเลย เพราะสุดท้ายความสุขไม่ใช่จากการมีมาก แต่มาจากการเลือก เลือกยังไง เลือกให้ดี หก นะครับ คนที่กำลังสับสน เคว้ง เหมือนชีวิตไม่มีเป้าหมาย หนังสือเล่มนี้นะครับ ไม่ได้ตอบตรงๆว่าเป้าหมายคืออะไร แต่จะบอกท่านว่าให้ตั้งคำถามกับตัวเองจนเจอว่าอะไรกันแน่ที่สำคัญจริงๆในชีวิตของท่าน สรุปสั้นๆ คนที่คิดมากเกินไป คนที่เหนื่อยกับการพยายามให้ทุกคนพอใจ คนที่กลัวจะไม่ประสบความสำเร็จ คนที่อยากมีชีวิตที่เบาแต่มีพลัง และคนที่พร้อมจะช่างแม่งในสิ่งที่ไม่สำคัญ และกลับมารักตัวเองอีกครั้ง รักตัวเองไหมครับ?